แล้วในวันนี้เราก็มาหาหน่อไม้กันนะ ดูซิว่าหน่อไม้เริ่มออกกันมาบ้างหรือยัง หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมา เราเริ่มเห็นหน่อไม้โผล่ออกมาบ้างแล้ว บางหน่อก็ยังมีขนาดที่เล็กอยู่ บางกอก็มีหน่อไม้ขนาดใหญ่ เนื่องจากไม่ได้เข้ามาดู เป็นเวลาหลายวัน หน่อไม้ที่ออกมาก่อนหน้านี้ มีขนาดสูงใหญ่มาก เมื่อได้เดินสำรวจดูไผ่ในแต่ละกอ เราได้พบว่ามีหน่อไม้เกิดขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าในปีที่ผ่านมา และในตอนนี้ในลำรางก็ได้มีน้ำอยู่บ้างแล้ว หลังจากที่มีฝนตกลงมาบ้าง ในหลายวันก่อน ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้และพื้นดิน หน่อไม้ที่ออกมาในปีนี้ มีอยู่ด้วยกันหลายรุ่น ทยอยออกมาเรื่อยๆ หากยังมีฝนตกมาอยู่ตลอด หน่อไม้ที่กำลังจะเกิดออกมาใหม่ ก็จะเจริญเติบโตเป็นลำไผ่ที่ใหญ่โตได้ ไผ่เมื่อมีอายุมากกว่า สาม ปี หน่อลำไผ่ที่เกิดขึ้นมาใหม่ จะมีขนาดใหญ่โตขึ้นเป็นลำดับ ไผ่ที่มีอายุกอมากขึ้น จะได้หน่อไม้ที่มีจำนวนมาก และขนาดก็จะมีขนาดใหญ่โตขึ้น ตามสายพันธุ์ของไผ่นั้นๆ เมื่อไผ่เริ่มมีอายุมากขึ้น และมีความสมบูรณ์ ก็จะให้หน่อที่มีขนาดใหญ่โตมาก ซึ่งหน่อที่ออกในปีนี้ มีขนาดใหญ่กว่าในปีที่ผ่านมา และมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ไผ่ตงลืมแล้ง หรือไผ่กิมซุง มีลักษณะที่โดดเด่นกว่าไผ่ชนิดอื่น ตรงที่ออกหน่อได้แม้ในหน้าแล้ง หรือในช่วงที่ไผ่อื่นไม่มีหน่อ ทั้งยังออกหน่อดก ให้ผลผลิตเร็ว รสชาติไม่ขม จึงเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ในการนำไปประกอบเป็นอาหาร สามารถทำได้หลากหลายเมนู มะเกลือเป็นไม้ยืนต้นในวงอีเบนาซีเน่ พบขึ้นตามป่าเบญจพรรณทั่วไป เรือนยอดเป็นพุ่มกลม กิ่งอ่อนมีขนนุ่ม ผลดิบของมะเกลือ มีสรรพคุณเป็นยา จัดเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง สมัยก่อนนิยมใช้ ยางผลมะเกลือไปย้อมผ้า วันนี้เราจะพามาชมต้นมะเกลือ ที่มีขึ้นอยู่ในสวน เริ่มมีขนาดที่สูงใหญ่ขึ้นมากแล้ว ต้นมะเกลือที่เห็นอยู่นี้ เป็นต้นที่มีอายุหลายปีแล้ว เป็นต้นที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมีเรือนยอดที่สูง และลำต้นตั้งตรงสวยงามมาก เราได้ออกเดินสำรวจดูต้นไม้ต่างๆ ที่มีขึ้นอยู่หลากหลาย ในบริเวณที่เราปลูกไผ่เอาไว้นั้น จากนี้เราก็จะกลับไปหาหน่อไม้ เพื่อนำไปเป็นอาหารต่อไป ในการเข้ามาตัดหน่อไม้ในวันนี้ และพบว่าเมื่อไผ่มีรำไผ่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จะเกิดการเบียดเสียดกันระหว่างลำไผ่ ทำให้หน่อไม้ที่เกิดขึ้นมาใหม่ โค้งงอไปตามลำไผ่เก่าที่เบียดเข้ามา เราจะทำการตัดลำไม้ไผ่เก่าๆออกบ้าง เพื่อทำให้กอไผ่นั้นโล่งและโปร่งขึ้น จะทำให้หน่อที่เกิดขึ้นมาใหม่ตั้งตรง และง่ายในการตัดออกไปใช้ในครั้งต่อไป และในตอนนี้เราก็สามารถตัดหน่อไม้ออกไปได้แล้ว เราจะเลือกตัดหน่อไม้ที่เกิดขึ้นด้านในกอไผ่นั้น หรือหน่อที่มีอาการคดงอ ออกไปประกอบเป็นอาหาร หน่อไม้ที่ได้ในวันนี้ มีขนาดใหญ่โตพอที่จะใช้ทำอาหารในแต่ละมื้อได้แล้ว และในครั้งนี้เราก็จะตัดลำไผ่ออกไปบ้าง โดยจะเลือกลำไผ่ที่มีลักษณะที่ยาวและตรง ไผ่ชนิดนี้เป็นไผ่ที่มีเนื้อหนา รูข้างในเล็ก มีความแข็งแรงปานกลาง พอที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง แต่จะมีความแข็งแรงคงทนได้ไม่ยาวนานนัก สามารถนำมาใช้จักสานได้บ้าง หากจะนำมาใช้ควรอยู่ในร่ม ไม่ควรถูกแดดถูกฝนโดยตรง จากนั้นเราจะตัดไม้ออกเป็นท่อนสั้นๆ ตามขนาดที่เราต้องการ เพื่อให้ง่ายต่อการขนย้าย ในการนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป